เอางี้นะ คือช็อกโกแลตอันเนี้ยเป็นช็อกโกแลตสำหรับคน Gen Y แบบเราเลย คือมันติดอยู่ในความทรงจำมากเลยว่ามันเป็นช็อกโกแลตที่หรูหราพรีเมียม คือบอกไว้ก่อนเลยว่าเขาไม่ได้สปอนนะ เอามาเล่นเฉยๆ สมัยก่อนนะแกในยุคโฆษณาทีวีอ่ะก็จะเจอแต่พวก KitKat แล้วก็ Ferrero Rocher เนาะเนอะกับใครไม่รู้ขอเนอะไว้ก่อน แล้วโฆษณามันคือหรูมาก คือตอนที่เรายังเด็กอะเนาะมองไปปุ๊บในโฆษณาจะมีแต่สีทองทั้งหมดเลย และกรรมวิธีก็พิถีพิถันเกิน สมัยนั้นนะรู้สึกว่าค่าตัวน้องสูงลิ่วอยู่ 1 ก้อนก็ประมาณ3เหรียญ10แล้วปะคือแพงนะสำหรับเด็กยุคนั้นนะแต่พอมาเป็นเด็กยุคนี้ปุ๊บฉันก็เลยเอามาเล่นขายของเลย แล้วยุคนั้นนะโหวาเลนไทน์นะมีแต่กล่อง Ferrero Rocher ที่เป็นแบบรูปหัวใจใหญ่ ๆ แบบ 36 อัน 46 อันอะไรพวกนั้น ซึ่งนี่ก็ไม่เคยได้นะ แต่เคยเห็นไง ในสมัยนั้นนะ ขนาดช่อดอกไม้อะยังต้องเป็น Ferrero เลยอะคือเป็นช่อใหญ่กลมๆที่อลังการมาก ส่วนในสมัยนี้พวกเองก็ดูฉันเล่นขายของไปได้แหละ ปั้นแค่ 3 ก้อนเล่นๆเอาปวดหลัง เอาไปเสิร์ฟคุณลูกค้ากันดีกว่า คุณลูกค้าบอกว่าหมาห้ามกินช็อกโกแลตอย่าเอามาให้ฉันนะ เอาไปเอาไป